เอาละครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับ อยู่กับผมพี่โด LEEDOBUK เอง วันนี้ก็กลับมากับเกมแพงโง่ๆของเราใน อี พี ที่สองนะครับ หรือ part ที่สองนั่นเอง เอ่อ ไม่อยากเชื่อเลยนะผมว่าเกมนี้มันจะจะมีวิวเยอะขนาดนี้อ่ะ จริงๆนะ มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาต่อเติมให้แบบว่าบ้านของเรานะครับผมมีอาณาเขตที่กว้างขวางขึ้นเยอะนะฮะ ซึบปาม คือจากที่ผมไปลองดูสำหรับอ่าเกมนี้นะผมว่ามันพอจะมีระบบที่แบบว่าเราต้องมาเก็บของไหมไม่มีนะครับผมแถมบางบางทีอ่ะฉลามมันบั๊กด้วยเว้ยซึ่งซึ่งโมเราแทบจะไม่สามารถฆ่าฉลามได้โอ๊ยตกน้ำอีกแล้วไอ้นะครับผมเอ้าอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่นึกว่าหายแปมบาปเขาให้โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะขยายพื้นที่ของเราหน่อยนะฮะเพราะว่านี่ตกฉลามเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องการพื้นที่ที่กว้างกว่านี้นะครับผมสำหรับในการทำอะไรหลายๆอย่างเนาะมาในตอนนี้ผมเดี๋ยวจะคราฟเป็นของตะขออันใหม่ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันไม่พอเลี้ยวมาเทจุดมีปลาไหมเนาะในนี้ไม่มีโอ้ยอะไรมันแทะอะไรมันแทะมันนี่แน่มึงแทะของกูบอแล้วมึงแทะแล้วจะมีรั้วทำไมวะในเมื่อมึงเอาหัวมุดมาอย่างนี้ได้ฉลามปลวกโอเคเดี๋ยวเราน่าจะทำที่ได้ก่อนมั้งเดี๋ยวรั้วเราค่อยมาทุบออกทีหลังนะฮะป้าบป้าบป้าบโดยอันนี้นะครับผมผมค่อนข้างจะวางแผนไว้แล้วว่าเราจะทำเป็นในรูปแบบของตัว L นะฮะมันมันจะเริ่มเป็น L ยังไงดีวะป้าบป้าบเออนี่คือเราเราโอ๊ยนี่วู้ได้อย่างนะครับผมเกมเกมนี้มันค่อนข้างแบบว่าผู้พัฒนาเกมเหมือนเขาแบบไม่เอาแล้วอ่ะไม่อยากไม่อยากพัฒนาแล้วเกมมันจะเป็นตายยังไงกูจ้างมาแล้วอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าเกมมันหยุดพัฒนามาสักพักใหญ่ๆแล้วอ่ะระบบมันก็เลยแบบว่ามีแค่นี้นี่แหละครับผมแต่ผมเชื่อนะหลายๆคนที่แบบไปโหลดมาเนาะเกมนี้มันสามารถทำอะไรที่อลังการกว่านั้นได้จริงๆมันสามารถทำหลังคาทำอะไรได้เยอะกว่านี้แต่ว่านั่นแหละกูขี้เกียจเอ้ยกูตกน้ำอ๋อยังไม่ตกมาถึงที่เลยนี่แน่เดี๋ยวเราจะคราฟเป็นของตะขอเหล็กนะครับผมคราฟไปแล้วหรือยังวะอ๋อคราฟมาแล้วนี่ว่ามาเดี๋ยวเราใช้อันนี้ให้แตกไปเลยนะครับผมเราจะได้เราจะได้แบบว่าเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้ฟู ยวบ คือเอาจริงๆว่าไอเกมคือส่วนใหญ่นะในช่องผมผมไม่แทบแบบไม่มีเกมอื่นเล่นเลยนะก็วนเวียนอยู่กับเกมกันดั้มไม่ก็ อาร์ โอ วี แค่นั้นแหละ แต่มันเหลือเชื่อจริงๆสำหรับเกมนี้ที่แบบว่าเอ้ยทุกคนให้ความสนใจกับมันอะ เก็ตปะ เออมันเลยได้มีภาคต่อไง บาบ บาบ หมดยังบาบโอ้ไม้เราเยอะไม้เราเยอะชิวๆมา เดี๋ยวจะสร้างรอบๆไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะทุบไอ้อันนี้ออกด้วยเพราะว่า อ้าวค้อนกูแตกอีกแล้วเหรอโอ้ย มาอืมอ้าวทำไมอ่ะ เดี๋ยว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 อีกรอบดิ เชือกสิบเจ็ดอัน ไม่ไม้ฉันมีเขียนโอ้ยปลาล้ำปลาเหลือปลาล้าหล่นไม่ต้องกลัว ปาบ อืม โอเคต่อ ปาบ เฮ้ยมันมัน จำเป็นต้องได้ของว่ะ หิวหิวโอ้ตัวละครหิวน้ำเดี๋ยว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  ปาบแล้วคือเกมนี้นะครับผมมันเหมือนที่ผมบอกแล้วว่ามันหยุดหยุดพัฒนามาสักพักใหญ่ๆแล้วดังนั้นระบบอะไรเอ่ยมันก็แบบ โอ้ยแทบไม่มีอะไรแบบ ให้เรามาทำเลย โอ้ โย ตากูเขหรือมันเป็นอะไรวะ เออสวย เยี่ยมยอด คือตอนแรกนะสำหรับไอ้เกมนี้ผมก็นึกว่าเหรียญมันพอเอามาทำอะไรได้บ้างมันเอามา นี่แน่ ไม่เอา สวยเท่มา โอ้โห ผ่านไปหลายวันกูเพิ่งยังไม่ได้อะไรเลย แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นชั้นสองสามนะครับผมเออทำหลายๆชั้นนั่นเอง บาบ บาบ สวย มาตอนนี้เราจะฟาร์มฟาร์มของนิดหน่อยนะครับผม ปั๊บ ปั๊บเฮ้ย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 อยู่ไหนวะ โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น มาแล้วโพไซดอนเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม อย่าอย่าไอ้เคอย่าอย่าอย่าไอ้หลาม แกไม่มีทางได้กิน แพรฉันหรอก ปั๊บปิ้ว จ๋อมอ่าแค่นี้เราก็ สามารถเอามาทุบได้แล้วผม ราคาจวบ จวบ จวบ จวบอ้าว อ้าวเอามัวเลยกูโอ้แหว่ง ชิบหายละ ปาบ อยาก อยากได้คนมาช่วยฟาร์มของว่ะ ให้ตายเถอะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ฟาร์มของตรงนู้นก่อน จอม ปลาใกล้ๆเลย มับ สวยเท่ ฟาร์ม เฮ้ย ตัวละครหิวน้ำ ตัวละครหิวน้ำ หิวน้ำเก่งยัง โอ้ เข้าใจแหละ ว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนแล้ว มันก็ เออ หิวน้ำนิดนึงแหละ อ้าว ไม่ได้ตักน้ำด้วย เออ นั่นแหละ ลงไปเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำเลย เออ เอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มันเห็น มันเห็น ฉันเห็นแกนะ ไอ้ ไอ้ปลา ปลาเปรต เออ ตักน้ำไปไม่ต้องก้ม มา เดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะครับผม เราจะทำเป็นชั้นสองขึ้นไปนะฮะ มา พูดแล้วก็สร้างเลยดีกว่า เออ ชั้นสองมันสร้างยังไงวะ ปั๊บ อืม เออ อืม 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 หมดอะ อ๋อ อ๋อ ยัง ยังไม่หมด เท่นะ โอ้โห เดี๋ยว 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 เราจะทำบันไดขึ้นไปด้วยนะครับผม เพราะว่า มันต้องมีบันไดขึ้นอะ ไม่งั้นมันจะดูไม่สวย อืม นี่บันไดต้องอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว มัน น็อต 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 ไม่พอ น็อต ไม่พอ แป๊บ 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 อืม พอละ ตอนนี้ อ้าว ทำไมสิ จะรู้สึกเหมือน เออ ระบบบางทีมันก็ เออๆหน่อยนะครับผม ปั๊บ อืม แล้วเวลาขึ้นบันไดนะผม เราก็ต้องอ้อมมาฝั่งนี้ แล้วก็ ว้า เหมือนเลย เหมือนไม่ใช่คอนโดแล้ว เหมือนเวทีแล้ว อันนี้ กูทำอะไรกูสร้างเวทีไปเนี่ย วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู เฮ้ย เฮ้ย ตัวละครหิวน้ำ ลง ลงมา ลงมาสวบน้ำก่อน เออ สวบน้ำได้ตั้งเยอะ เหมือนเราต้องทำที่กรองน้ำเพิ่มนะครับผม เพราะว่าตัวละครเรามันหิวน้ำเก่งอะ่ะ เออ ตกปลาด้วย ภาคนี้ก็จะวนๆอยู่กับอย่างเดิมนะครับผม ก็คือเราจะตกปลาแล้วก็ เราจะมาดูความสวยงามของธรรมชาติกันนะครับผม ไหนมาดูดิเบ็ดเรายาวได้ขนาดไหนกันเชียวเฮ้ยเฮ้ยหยิบสมบัติหยิบสมบัติ เดี๋ยวนี้ปลาติดดิเออติดละปลาติดละตอนนี้ คือข้อดีของการที่แบบว่าเรามีชั้นสองนะครับผมผมจะเล่าให้ฟัง คือเราอ่ะสามารถเห็นแบบว่าความความกว้างความไกลของมันได้เยอะกว่าเขาเรียกว่าเห็น position ที่มากกว่านะครับผม ยิ่งอยู่มุมสูงอ่ะเราจะเห็นหลายๆอย่างแบบ กว้างไกลกว้างขุถุย กว้างไกลนะครับผมเออ คือด้วยความที่เราเป็นคนไทยใช่ไหมครับผม ทุกๆบ้านนะครับผมมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเออศาลพระภูมิเจ้าที่เนาะดังนั้น นะครับผมใช่เราก็จะมีเหมือนกันเดี๋ยวขอทำศาลพระภูมิเจ้าที่แป๊บมันควรอยู่ตรง อ่ะ ก่อนถึงหน้าบ้านคิดว่าควรมี นะฮะมานี่แหละถือว่า อย่าตกน้ำไปนี่ สวยงาม หลังคามันทำยังไงวะเกมบ้านี่ไหนขอดูหน่อยดิอยากทำหลังคา เอ นี่คือบันไดดิดอิดอลัวดิดอีเออดิดอิดหลังคา อืม นี่แหละครับผมคือศาลพระภูมิของอันนี้ของเรานะฮะ เปลี่ยนได้ไหมไม่ถูกใจว่ะเออ ถึงถึงไม่ได้อยู่เองแต่ก็แบบมันก็นิดนึงอะเนาะเออไม่ไม่ถูกใจว่ะจามฮะเชยเอ้ย ขึ้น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 เอ้ย โอ้ยเกมนี้ระบบดีว่ะแหมกูกระโดดทีนึกว่า เป็นตะกแตนกระโดดซะสูงใช่ ถ้าจะสร้างเสานี่คือมันเป็นเสายังไงวะอยากรู้ว่ะ เอ้ย มันจะเป็นเสายังไงวะอยากรู้ว่ะ เออหรือจริงๆเราควรให้บ้านเจ้าที่เราเป็นเสาวะ ใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำน็อตแป๊บจะทำ จะทำบ้านเจ้าที่แป๊บ ปลาแป๊บ ไม่กินข้าวกินน้ำกูงมกับทำบ้านเจ้าที่อย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ป้าบ เคมบ้านเจ้าที่ออกแป๊บเดี๋ยวทำเป็นเสาให้เดี๋ยวเราทำบ้านเจ้าที่อีกรอบนึงนะครับผม ป้าบ สวยเท่ โหสุดยอด แล้วกูจะขึ้นไปทำบ้านข้างบนให้ยังไง แป๊บทำบันไดแป๊บ โอ้โหแล้วบันไดใช้แล้วทิ้งด้วยนะ กูเปลืองทรัพยากรอย่างสุด อืม ถอยมาหนึ่งเก้าถอยมาหนึ่งเก้า อืม มาละ ทีนี้ แม่งไม่พอเว้ย โอ้ย ตั้งขึ้นไปอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วว่ะ สร้างแบบลอยอากาศได้ปะ เอ้ยได้ คิดว่าได้ เอ้ย โอ้โห Amazing เออ โอ้โห เช็ดเค โคตรเท่ โอ้โหยิ่งกว่าเกม Minecraft อีก Game of the Year เลยเกมนี้ <laughs> ชู มันไม่โดนเว้ย ตากูเขหรือว่ายังไง ของเงินสำหรับตัดแว่นหน่อยนะครับ ใครที่แบบว่าอยากอันนี้เนาะ โอ้โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้กูกลายเป็นผีเจ้าที่นะ เอ้ย เกือบ เกือบเป็นผีเจ้าที่ละ บาป ไอ้กล่องนั้นนะไม่เอาแล้วงอน เออ เอาไอ้อันนั้นดีกว่า อุ้ยตัวละครเราหิวน้ำหิวน้ำ บาป โคตรเท่ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน หิวข้าวได้แต่ว่า เดี๋ยวกินน้ำก่อน โอ้ไม่มีน้ำ โอ้ชิบหายละ คอแห้ง เอ้า เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้หลาม ไอ้หลามมา ไอ้หลามมา ไหนวะ ลอยอะไรของกูอีกละ เฮ้ย ไม่เห็นน่ะ เอาเฮ้ยโอ้ยเปรต โอ้ย เดี๋ยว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 มึงเจอกู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตอนนี้คอแห้ง เออ กูตกน้ำได้ไงวะ เอาแล้วน้ำ น้ำกูตามทะเลไปแล้ว บาย โอ้ เริ่มมึนๆละเกมเหี้ยนี่กูเริ่มมึนๆละ สงสัยเพราะไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำแน่ๆเลย ไหนขอขึ้นไปเคลมบ้านเจ้าที่หน่อยดิ โอ้ ติดบั๊กเว้ย อืม ได้ปลาละ เออ ตกปลาในร่องแถวนี้แหละ ไฟแม่งก็ไหม้เบ็ดกูไปเลย บอบ เรียบร้อย ทีนี้เอาปลามา มาจี ปิ้ง กินน้ำ คือถ้าเราอยากให้มันต่อเนื่องนะครับผม เหมือนเราจะต้อง ต้องทำตัวของที่กรองน้ำเพิ่มอ่ะ เออ เราเหมือนเราต้องทำที่กรองน้ำเพิ่มจริงๆ ไม่อย่างนั้นอ่ะ มันเราจะต้องมาแบบว่าค่อยๆมากิน ค่อยๆมา อันเนี้ยมันค่อนข้างเสียเวลาเนาะ ที่กูจะได้พอ กินเลย หิวนักใช่ไหม ปิ้งอีกตัวนึงด้วย จะ ดี ไอ วาย บ้านเจ้าที่ต่อ เอาเอาเอาเชียนี่เอาอีกละ เฮ้ย โอ้โห แล้วกูเก็บหอกเนี่ย เฮ้ย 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 จิ้ม เออ ครั้งนี้ทัน ครั้งนี้ทัน เปรต ในหีบสมบัติหีบสมบัติไอ้เหี้ยแม่งแทะมั่ว ฮะ ฉลามหรือปวก โอเคไม่ใช่ปัญหามา เออวัยรุ่น วาย ทู เค ป๊อป สร้างแบบนินจา ปาบ ปาบ หุ่นนะ เออ เปรต รอบนี้ยังไงนะ ปั๊บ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  โอ้โหบ้านเจ้าที่ดูดีกว่ากูอีก แม่ง เออโดดน้ำไปเลย เอออีกฟากอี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 กฟากหนึ่งก็ให้ให้มันว่างไปแล้วกันกูขี้เกียจทำละมา ลาขาด อ๋อมันมากัดอันนี้เองนี่โอ้ยเปรตเอ้ย อุดรูรั่ว ไม้กระดานเออนี่ โอ้โห สไตล์ไทยสุดๆมาทีนี้ แม่ง เจ้าที่แม่งมีหลังคาละกูยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยนั่นหีบสมบัติปะเออหีบสมบัติจริงด้วย จากมุมนี้วิว นักฟิสิกส์สุดอัจฉริยะกูรอให้มันใกล้กว่านี้แล้วกัน มาเราจะมาทำหลังคาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้เนาะแดดมันค่อนข้าง ค่อนข้างแบบว่าเออร้อนแล้วนะฮะผมเออมันเริ่มมันเริ่ม มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยกัดไหมกัดไหม เออ อย่านะอย่านะลงไปจ้วงมึงยิง จึ๊บไม่โดน ไม่ ใส่แก้วแบบนี่แน่ เราจะทำใกล้ๆตัวนะครับผมเพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวไอ้หลามมันมันแง้มของเราไป มันจะเอาไปทั้งหมดเลยนะฮะแล้วมันจะไม่คุ้ม เรียบร้อยนะครับผมมา ปั๊บ อืมเดลิเชียสเพิ่งรู้รสชาติน้ำเปล่าก็วันนี้แหละ เพิ่งรู้ว่าน้ำเปล่าอร่อยก็วันนี้แหละมับ อืมจีไฟจีไฟ อ๋อทำหลังคาต่อทำหลังคาต่อมา หยิบสมบัติอีกแล้วเหรอ ได้เลย ฉันรอคอยมานานแล้ว โอ้ยรอให้มันมาใกล้ๆก่อนแล้วกัน เออคืออันนี้นะครับผมในส่วนของหลังคาของบ้านเราเนาะผมได้ดีไซน์มาจากแบบว่าฝรั่งเศสนะครับผมมามามาเดี๋ยวทำให้ดูว่าแบบฝรั่งเศสของผมว่ามันคือแบบไหนก็คือตัวของหลังคาเนาะผมอยากจะให้มันแบบว่ามีความแบบว่าเงยขึ้นอ่ะ เออเป็นมุมแบบทะแยงขึ้น you know แบบแบบเก้าสิบองศาเออ เดี๋ยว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 มันล่อตาล่อใจแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเคลียร์กับไอ้กล่องนั่นแป๊บ โคตรเท่ จึ๋งโอ้โห เซียน ขอบใจว่ะ ป้าบป้าบป้าบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหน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  เปรตนี่เนี่ยเนี่ยแล้วมันบั๊กอย่างเงี้ยแล้วจะกูทำยังไงเนี่ย ห่วยโอ้ยโอ้ย ฉันรู้แล้วแหละ อะไรที่มันเป็นปัญหาสำหรับฉันในตอนนี้แกนี่เองไอ้หลวงโง่ฮัเชยนี่เนี่ย มาต่อ มับ เออ เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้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  เชี่ยเชี่ย โอ้ย เอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวละครกูมันทำอะไรวะเนี่ย มึงไหวอะไรวะเพื่อน มึงไหวอะไรวะเพื่อน เออนี่เคยเห็นไหมครับผมที่แบบว่าบ้านบ้านที่แบบว่าเขาเปิดเปิดให้ระบายอากาศแบบหน้าหน้าอันเนี้ย เจ๋งปะ โอ้โห ไปที่สูงกว่านี้อีกเออ ไหนขอดูหน่อย โคตรเท่เลยว่ะเออ มันจะมีใครเท่กว่ากูอีกวะ รับรองครับผมเวลาต่อต่อให้แบบพายุเข้าอ่ะ เอาเอาไม้กูหมด มา นี่ตรงมุมนี้นะครับผมเราจะทำให้มันแบบว่าเท่าๆกันเนาะ ปึ๊บ อืม แล้วตรงกลางนะครับผม สามารถเอาอะไรปิดได้บ้างตรงกลางมันเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ก็ปล่อยมันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วกันเออเพราะว่ามันหาอะไรปิดไม่ได้เนาะมันช่วยไม่ได้อะมันช่วยไม่ได้จริงๆเอ๊ะเอากำแพงปิดได้ป่าวะ เออ พอดีเปี้ย โอ้โหดูเป็นหลังคาขึ้นเยอะเลยใครจะอยู่ เอาแล้วร่องตรงนี้มันหายไปได้ไงไอ้หลามเปรต ฉลามนั่นมันแง้มกูไปแน่ๆเลย อืม โอ้โหแค่นี้ก็กันคลื่นกันลมกันได้ทุกอย่างแล้ว สไตล์ไทยสุดๆอื้อหือ เหลือแค่หาอะไรมาปลูกกูเหมือนอยู่ในนาละ อุ๊ยไม้ วับ ชู โคตรเท่ เออโอ้ยสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยแต่ว่าหลังคาเรามันยังไม่จบแค่นี้นะครับผมคือว่าด้วยเรื่องของหลังคาเนาะมันก็ต้องคุมทุกพื้นที่ของบ้านถูกไหม เออชิบหายแล้วกู กูจะเอายังไงต่อดีเนี่ย ชิบหายละ บ้านไม่มีหลังคาอยู่กระจึงหนึ่งแค่นั้น ไว้ part หน้าไหมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็พอแค่นี้เนาะสำหรับเกม Last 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 Day on Raft นะครับผมวันนี้ก็ ถามว่าได้อะไรไหมวันนี้ได้บ้านเจ้าที่กับหลังคาแล้วนะครับผม เออถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมเนาะ แล้ววันนี้ไม่มีแล้วจ้าได้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย